จะประกอบก๋านตางจิต กำว่าป่าในต๋ามพระวินัยนี่หมายถึงตี้ห่างไก๋จากเขตเจ้าบ้าน ประมาณ 500 เจ้นธนู ก็ประมาณกิโล ต้องห่างจากชุมชนน่ะประมาณกิโล กำว่าป่าต๋ามธรรมะ หรือว่าฝ่ายก๋านปฏิบัติธรรมนี่ก็ หมายความเป๋นอย่างอื่นได้ต๋ามกรณีตี้สมควร แต่อย่างน้อยก็บ่ควรจะอยู่ใก้บ้านเนาะ 500 เจ้นธนู สิ่งตี้ฮ้องว่าป่าในพระบาลี ในบาลีสูตรนี้ มีความหมายรวมๆ ไปจ๋นเถิงป่าโล่ง ป่าปกติ ป่าละเมาะนะ ซึ่งในป่านั้นก็จะมีต้นไม้ มีโคนไม้ หรือถ้ามีอย่างอื่นๆ ก็ได้ ในครูบาอาจ๋ารย์หนหลังนี่เปิ้นสังเกตว่า ถ้าเป๋นฤดูฮ้อนก็ควรไปสู่ป่า หรือตี้โล่ง ถ้าเป๋นฤดูหนาวก็ควรไปสู่โคนไม้ หรือว่าตี้ป่าดงทึบ ถ้าเป๋นฤดูฝนก็ควรจะไปสู่สุญญาคารอย่างอื่น นอกจากป่าจากโคนไม้ซึ่งท่านได้ระบุไว้ จะเป๋นถ้ำ เป๋นภูเขา เป๋นเงื้อม เงื้อมดอยกั๋นฝน ริมน้ำลำธารนะ อันนี้อย่างใดอย่างนึ่ง ในพระบาลีบางแห่ง เปิ้นแสดงหื้อละเอียดไปกว่านั้นแถมว่า ถ้าในฤดูฮ้อนน่ะ เมื่อวันอยู่ในป่าก็สบาย เมื่อคืนอยู่ในตี้โล่ง แต่ถ้าเป๋นฤดูหนาว เมื่อวันอยู่ตี้โล่งสบาย ก๋างคืนอยู่ในป่าสบาย อย่างนี้ก็มี แต่เต้าตี้ปรากฏในพุทธภาษิตทั่วไปก็มีสั้นๆ เป๋นสามอย่าง โดยมีเป๋นบทบาลีว่า ไปแล้วสู่ป่าก็ตาม ไปแล้วสู่โคนไม้ก็ตาม ไปแล้วสู่เรือนว่างก็ตาม เฮาจั่งได้ยินนะ ครูบาอาจ๋ารย์เหล่านั้นเปิ้นจะหันว่า เมื่อมีอยู่สามอย่าง เปิ้นก็เลยบัญญัติหื้อเหมาะสำหรับสามฤดูเหียเลย ผู้ปฏิบัติควรสังเกตหื้อเหมาะสมด้วยตั๋วเองว่าควรจะเอาสถานตี้อย่างใด ขอแต่หื้อได้ความหมายอันแต๊จริงของกำว่าป่า คือเป๋นสถานตี้สงบสงัด ปราศจากก๋านรบกวนของโลกิยารมณ์ อย่าหื้อเกิดความวิเวก เกิดความสงัด ในตางก๋ายเหียก่อน นั่งคู้ขาเข้ามาโดยรอบ อันนี้ญาติโยม คู้ขาเข้ามาโดยรอบ ข้อนี้พิจารณาว่าเป๋นจาใดต้องอยู่ในอิริยาบถนั่ง คือนั่งคู้ขาเข้ามาโดยรอบ นั่งอย่างใด อิริยาบถนั่งเป๋นอิริยาบถตี้เหมาะสมตี้สุดสำหรับก๋านเจริญภาวนา คือเยียะหื้อสามารถนึกอะหยังได้แน่วแน่ โดยตี้บ่ต้องห่วงว่าจะเซจะล้ม อย่างกับก๋านยืน ยืนนี่มันจะเวิ้งไปเวิ้งมา ถ้านอนมันก็หลงใหลในอิริยาบถนอนก็เดี๋ยวก็จะหลับอะนะ ก๋านนั่งนี่มันได้มีสติ ได้ระมัดระวัง เปิ้นก็เลยมีธรรมเนียมตี้จะใจ๊อิริยาบถนั่งนี้มาตั้งแต่โบราณกาลนะ จะเมินอย่างใดก็ตั้งแต่เมื่อใดก็ เหตุผลอย่างอื่นก็ตี้ว่ามาเบื้องต้น ในต๋อนอันตี้ว่าจริต แต่ตึงหมดนี่บ่ได้หมายความว่าผู้นั้นจะต้องนั่งไปเหียตลอดก็บ่ใจ้ โดยบ่มีก๋านเปลี่ยนไปสู่อิริยาบถอื่นก็บ่ใจ้ หรือว่าในอิริยาบถอื่นบ่สามารถจะเจริญสมาธิได้ก็บ่ใจ้ ก็กำว่าคู้ขาเข้ามาโดยรอบ เปิ้นฮ้องว่าบัลลังก์ นั่งหนึ่งบัลลังก์ มีความหมายโดยตรงอยู่แล้ว ญาติโยมตี้จะได้ท่านั่งตี้มั่นคง แล้วก็มีความสมดุลนะ ทรงตั๋วอยู่ได้โดยง่าย แล้วก็สะดวกสบายแก่ร่างกาย สะดวกสบายแก่ก๋านไหลเวียนของเลือดลมในร่างกายของเฮา ถ้าเฮาอยากจะเข้าใจ๋ว่าก๋านนั่งอย่างอี้ หรือก๋านนั่งโดยท่าอย่างใด ก็มีทางทำได้โดยก๋านหย่อนตั๋วนั่งลง แล้วก็เหยียดขาออกไปตรง ยื่นออกไปตังหน้าเนี่ย เหยียดขาซื่อ ตึงสองข้าง เนาะ แล้วก็ พิจารณายกเอาขาซ้ายเข้ามาขาขวาเข้าไปทับ นะ เอามาวาง เอามือมาวางซ้อนบนตัก อันนี้เปิ่นฮ้องว่า ปมาสนะ นั่งท่าอย่างดอกบัว แต่ถ้าหากว่านั่งอย่างนี้แล้ว ได้ยกเท้าซ้ายขึ้นมา ทับบนเท้าขวาให้มัน ก็จะกลายเป็น ท่านั่งที่มั่นคงขึ้นไปถึงอันนี้ฮ้องว่า สิทธาสนะแปลว่าท่านั่งของ หมู่สิทธา คือท่านั่งที่สำเร็จประโยชน์แต๊ๆถึงที่สุด จึงเอาฮ้องในเมืองไทยว่า นั่งขัดสมาธิเพชร สมาธิเพชรนี่ก็คือ เอาเท้าทั้งสองเลยยกขึ้นมาวางเป็นสมาธิเพชร เนี่ยคำว่าบัลลังก์นี่หมายถึงการนั่งด้วยการคู้ขาอย่างนี้ ผู้นั่งจะต้องหัดนั่งด้วยความลำบาก จะนักจะน้อยก็แล้วแต่กรณีที่ตัวเอง ตั้งใจ ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ว่า เอื้ออำนวย ญาติโยม แต่อย่างไรก็ตามควรพยายามหัดนั่งให้ได้นักกว่า อย่างอื่น ยืนเดินนั่งนอนพิจารณา เนาะ แล้วก็คำว่าตั้งกายตรงโอ้ฮ้อนอ่วมญาติโยม ก็ว่าจะแบบเปิดแล้วนะ เครื่องปรับอากาศเนี่ยว่าจะแบบเปิดละฮ้อนติกๆฮ้อนเข้าฮ้อนเข้าโอ้อ่วมแต่เน้อญาติโยม ขนาดเมื่อเจ้านั่นนี่เดี๋ยวพออัน อุณหภูมิเท่าใด โอ้27 28องศา ฮ้อนอ่วม พอสมควร อากาศฮ้อน คำว่าตั้งกายตรง หมายความว่า คือการตั้งตัวตรง คำว่าตรงในที่นี้ ก็หมายถึงกระดูกสันหลัง ตั้งตรง ตั้งตรง เหมือนเอาแก่นเหล็ก มา นาบไว้กับกระดูกสันหลัง อันนี้ก็เพราะว่าเปิ้นต้องการ จะให้ กระดูกสันหลังทุกๆข้อ นะจดกันสนิท เต็มหน้าตัดของมัน โดยความมุ่งหมายของการทำอย่างนี้ จะมี ผลก็คือเลือดลม นะเดินคล่อง เป็นไปอย่างถูกต้องตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นสิ่งที่พึงปฏิบัติ สิ่งที่มุ่งประสงค์ที่สุด แถมอย่างหนึ่งก็คือ ทุกขเวทนาต่างๆที่เกิดขึ้นจากเลือดลมที่มันเดินในกายเฮาบ่สะดวกนั้น ก็จะเกิดการเดินเลือดลมได้อย่างสะดวก ที่ยากก็เป็นง่ายขึ้นไป อันนี้ ความมุ่งหมายในทางรูปธรรม ในทางนามธรรม มุ่งหมายถึงการทำจิตให้ตรงแน่วแน่บ่เอ็นซ้ายเอ็นขวา หรือว่าไปหน้าไปหลัง โดยการน้อมไปสู่ กามสุขาลิกานุโยคหรือว่า อัตตกิลมัฏฐานุโยค เมื่อรู้ว่า ผู้ที่ ทำได้ดี จะมีตัวตรงอยู่ได้ตลอดเวลา ตึงขณะมืนตาหลับตา หรือว่า เวลาจิตเข้าสู่สมาธิ บ่ มีการควบคุม ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลาย พอเวลาแล้วก็เสียดายเนาะ ตี 3 กับ 53 นาที เหลือแถม8 นาทีวันพุธจะมาต่อเรื่องการดำรงสติมั่น นะ วันพุธเรามาต่อกันศรัทธาญาติโยมเรื่องอานาปานสติ โอ้ม่วนเนาะไอ้อู้อธิบายก็ ที่บ่เข้าใจก็บ่เป็นหยังก็ค่อยฟังไป ก็เดี๋ยวถึงจะเข้าใจ นะฟังไปเถอะญาติโยมเนาะ ปฏิบัติไปโดยอาจจะฟังแล้วก็ หลับ พิจารณาไปหลับไปกา วันนี้อยู่ตึก ถึงเวลาตี 4แล้วก็กำเดียว4 โมงก็จะเป็นตุลุงโอ วัดเชตวัน 4 ถึง 5แล้วก็5 โมงอาตมามาปะญาติโยมแถมกำ ตี 5 ตี 5เพิ่นก็เป็นธรรมะแหมอย่างนี่นะ แล้วก็มาอู้มาจากกันแถมครั้งหนึ่ง ติดตามฟังกันช่วงตี 5พุ่นแถมรอบ บัดนี้ตี 3 กับ 54 นาที ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคน อนุโมทนากับสถานีวิทยุตี้เปิ้นฮับสัญญาณทุกคลื่นทุกสถานีหลายคลื่นเนาะ แล้วก็แจ้งญาติโยมในช่วงเจ๊าสำหรับท่านผู้ฟังตี้ฟัง 98.75 ก็เมื่อวันก็ตั้งแต่วันนี้วันพูกไป เฮาจะได้ยินตึก 8 โมงเนาะ ก็เป๋นเฉพาะรายก๋านธรรมะตี 3 เถิง 8 โมง แล้วก็เมื่อวันนี้จะบ่ได้ยินเนาะ ตี้ห้วยตองสัก ก็จะปิดก่อน เพื่อเป๋นก๋านประหยัดไฟ แล้วก็เปิดแถมกำก็ 5 โมงแลง จากนั้นก็ต๋ามเวลาธรรมะปกติ อันนี้ก็แจ้งหื้อทราบ สะเตื้อเมื่อวี่เมื่อวัน ก็ไปฟังอย่างอื่นเนี่ย ฟังคลื่นอื่น ฟังเพลง ฟังหยัง ฟังกั๋นไป เมื่อวี่เมื่อวันเนาะ ญาติโยมเขาก็ตึงบ่ล่ำตี้จะฟังอยู่แล้ว เมื่อวันน่ะ ส่วนใหญ่ก็เน้นเมื่อเจ๊าอย่างเงี้ย เมื่อเจ๊ากับเมื่อค่ำ แล้วก็บ่าย 3 บ่าย 3 นี่ก็มีปกติช่วงรายก๋านเมื่อแลงนะ ศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังก็ติดต๋ามฮับฟังกั๋นได้ในสถานี 98.75 คลื่นธรรมะของชุมชน อาตมาภาพได้ดำเนินรายก๋านมาหันว่าเวลาปอสมควร ก็ขอนำรายก๋านนี้จากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ปะกั๋นแถมใหม่ในโอกาสหน้า ขอความสุขความเจริญจงได้บังเกิดแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิด